สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับ ช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ ก่อนหน้านี้เราวาด ตัวละครจากเรื่องมินเนี่ยนไปแล้ว1ตัว คือตัวเดฟ คลิปนี้เราจะมาวาดเป็นตัว Carl นะครับ มันจะเป็นตัวที่มีตาเดียว แล้วก็ผมตั้งๆ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ วาดเป็นวงรี วงรีแต่ตรง ขาจะ ทู่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็ Carl จะเป็นตัวที่มีตาเดียว วงกลมใหญ่ๆ เราก็วาดเป็นวงกลมใหญ่ๆไปเลย แล้วก็ตาดำนะครับ แล้วก็มีสายคาดของแว่น แล้วก็มีผมที่ ไม่ค่อยเป็นระเบียบนะครับ ใส่เอี้ยมด้วย ใส่เอี้ยมเหมือนกับตัว อื่นๆ มีสายรัดเอี้ยม ยกมือขึ้น อย่าลืมนะครับ มินเนี่ยนมีอยู่3นิ้วแค่นั้นนะครับ ทำท่ากระโดด ด้วยความที่ขาสั้นก็กระโดดได้แค่นี้ครับ แล้วก็มีกระเป๋าข้างหน้า ใช้ลวดลายให้เอี้ยมยีนนิดนึง ชื่อว่า Carl C A R L ก็ ครับ สำหรับตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ายังไงก็ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ